สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมากฮอสสำหรับเด็กนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ก็เข้มข้นเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ก็จะมีแนวทางดีๆ เป็นแนวทางการเดินช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับผู้ที่ติดตามในช่องทางอื่นๆ ที่ดูได้ไม่ครบก็ให้เข้าไปติดตามที่ช่อง kumpeemakhos ใน YouTube นะครับ แอท kumpeemakhos นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอให้ดูในช่วงต้นวิดีโอนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในโหมดของการควบคุมหมากเช่นเดิมนะครับ จะเป็นการควบคุมหนึ่งต่อสองนะครับ ลักษณะการควบคุมเหลือเราเหลือฮอตตัวเดียว แล้วก็ฝั่งคู่แข่งเหลือเบี้ยสองตัวประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตล้างกระดานนะครับ ขออนุญาตล้างกระดานเช่นเดิม เราตั้งมาก่อนเนาะ เราเป็นฮอสนะครับ เราเป็นฮอส ฝั่งเขาเป็นเบี้ย หลายๆท่านอาจจะเคยเจอนะครับ หลายๆท่านถ้าจับผิดเราก็ทำได้แค่เสมอนะครับ หรือว่าจับผิดอาจจะทำให้เราแพ้ได้นะครับ จากหมากที่เสมออาจจะเป็นแพ้ จากหมากที่จะชนะอาจจะเป็นเสมอนะครับ ตัวนี้เราต้องการที่จะควบคุมเบี้ยสองตัว เบี้ยตัวหนึ่งอยู่กลางกระดานอ่าอยู่ข้ามจะข้ามเส้นอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้จะข้ามเส้นมาฝั่งนี้อยู่แล้ว ลักษณะการควบคุมอย่างนี้ให้เราควบคุมให้เป็นทรงสามเหลี่ยมนะครับ ให้อยู่เป็นทรงสามเหลี่ยม คือเราจะไปจับตาที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง อย่างนี้นะครับ เพื่อให้เขาหลบ แล้วเราก็ไล่ไล่ตัวนี้ ให้เขาหลบเข้ามุม ทีนี้เราจะให้เป็นทรงสามเหลี่ยม เราจะต้องควบคุมตัวที่อยู่ใกล้เราก่อน ตัวตัวที่อยู่ไกลเราสามารถยัง control ได้อยู่ อย่าไปควบคุมตัวที่อยู่ไกลอย่างนี้นะครับ ต้องควบคุมตัวที่อยู่ใกล้ก่อน ปึ๊บตัวตัวไกลก็ต้องเดิน เพราะว่าตัวนี้เดินไม่ได้เนาะ ตัวไกลเดินมาแล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยม ตัวไกลเดินมาเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สมมุติถ้าตัวนี้เส้นแล้วเรากินแล้วตัวนี้ข้ามมาฝั่งนี้เราชนะง่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราชนะง่ายๆนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าตัวนี้เส้นที่เรากิน แล้วตัวนี้จะมาเข้าฮอตเราก็ควบคุมได้เหมือนกันเราแต่เราอย่ามาจับอย่างนี้นะ ถ้าจับอย่างนี้เสมอนะครับ เราต้องจับตัวนี้ พอเขาเดินมานี่ปุ๊บเราก็มาขังเขาเลย แบบนี้เราชนะนะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ ทีนี้ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ ของการควบคุมหมาก ตัวนี้เราจะทำได้แค่เสมอนะครับ แต่ว่าก็ยากเหมือนกันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเบี้ยเดินเลยข้ามเส้นกลางกระดานมาแล้ว เป็นอะไรที่ควบคุมยากนะครับ เป็นอะไรที่ควบคุมยาก ถ้าเลยข้ามกลางกระดานมาแบบนี้แล้ว อีกตัวหนึ่งยังยังไม่ข้ามเส้นยาวก็จริง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะข้ามมาแล้ว แบบนี้เราจะต้องประประคองเอาแค่เสมอนะครับ ประคองเอาแค่เสมอก่อน เบื้องต้นเราจะต้องจับ เราจะต้องไปจับหมายเลขยี่สิบนะครับ เราจะต้องให้เขาเกาะกลุ่มทำไงก็ได้ให้หมากมันเกาะกลุ่มกันแล้วเราไปจับตัวใดตัวหนึ่งเพื่อกินเพื่อกินฟรีนะครับ เขาลงมาหมายเลขสิบเก้า เรายี่สิบไปเจ็ดเพื่อไปดึงหมากนี้ให้มาทางนี้นะครับเบี้ยตัวนี้ให้มาทางนี้ เขาก็ต้องเดินหนีเนาะเพื่อไม่ให้กินฟรีคือถ้าเขาปล่อยให้กินฟรีมันก็เสมอไปเลยก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ทางนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝั่งไหนก็ยังมองเห็นว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะชนะได้เพราะว่าตัวเองเดินเลยเส้นกลางมาแล้วแล้วก็มีเบี้ยอยู่สองตัวนะครับ พอเขาเดินมามาเลขสิบแปดเสร็จแล้ว เราก็จับมาเลขสิบเอ็ดทีนี้เพื่อให้มันเพื่อหมากให้มันมาเกาะกันนะครับให้มันมาอยู่ติดกันพูดง่ายๆทีนี้เราเลือกกินได้เลย เราจะเลือกกินฟรีหนึ่งตัวหรือเราจะเลือกกินสองตัวเลยก็ได้ แบบนี้เสมอกันแล้วนะครับ ทำยังไงก็ได้ย้อนดูนะครับทำไงก็ได้ให้มันหมากกันมาเกาะกลุ่มกันนะครับให้มันมาติดกัน เพื่อที่เราจะจับกินฟรีได้หนึ่งตัว ไล่มานะครับให้มันมาติดกันอย่างนี้แบบนี้เราเสมอได้นะครับเราจะจับนี่ก็ได้เพราะว่าเขาเดินนี่เขาเดินนี่เขาโดนกินสองแต่ถ้าเขาเดินนี่เขาโดนกินหนึ่งอันนี้เสมอนะครับ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าจับกินได้เลยเราก็จับกินตัวนี้นะครับเพราะยังไงเขาก็เดินได้แค่ทางเดียวเพราะว่ามาทางนี้ก็โดนกินสอง แบบนี้ก็เสมอได้เลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่สองเนาะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามนะครับตัวอย่างที่สาม ทีนี้ หมากลักษณะนี้หลายๆท่านอาจจะเคยเจอ นะครับ เราเป็นฮอต เขาเป็นเบี้ยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้เราหมากมันข้ามเส้นมาแล้วแต่ว่ามันอยู่ในมุมอยู่ในมุมทะแยงนะครับอยู่ในมุมที่เราสามารถควบคุมทิศทางได้ควบคุมทิศทางได้ นะครับเราจะไปจับตรงไหนดี เราถึงจะชนะนะครับตัวนี้เราเราชนะเลยนะครับไม่ใช่เราแค่เสมอ เราแค่เสมอนะครับ จุดที่เราจะชนะได้เพราะว่าเบี้ยตัวเนี้ย ตัวหมายเลขหนึ่งมันยังอยู่ต่ำแต่ตัวนี้มันอยู่ในเส้นเส้นแนวนี้ ตัวที่หมายเลขยี่สิบก็อยู่ในเส้นแนวนี้ที่เราสามารถควบคุมทิศทางได้ วิธีการเดินก็คือเราจะเดินไปตรงหมายเลขสิบ หนึ่งละตัวนี้เดินข้ามเส้นมาไม่ได้ ตัวนี้มาแนวนี้ไม่ได้ตัวนี้บีบบังคับให้ตัวนี้มาทางนี้ทางเดียวนะครับมาหมายเลขห้า พอเข้ามาหมายเลขห้าปุ๊บ เราก็มาหมายเลขหก แค่นี้เลยครับจบ จบเลยชนะเลยนะครับตัวนี้ก็คือ ตัวอย่างการควบคุม เบี้ยสองตัวกับฮอตหนึ่งตัวนะครับเอาอีกสักตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเรา เจออีก เราอยู่นี่เนาะ ถ้าถ้าอยู่อย่างนี้เนี่ยอันอันนี้ง่ายนะครับ สมมติว่าอยู่อย่างนี้เนาะสมมติว่าอยู่อย่างนี้เลยนี่อันนี้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็แค่จับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะ ที่ผมน่าจะล้างกระดานผิดนะครับ อ๋อ ไม่ผิดหรอก <laughs> แต่ว่าไม่ไม่ได้ใส่เป็นฮอตนะครับโอเค อ่าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ง่ายก็คือเราโยกไปเลย เราไปจับฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ตัวนี้มานี่ก็ยิ่งง่ายเลยจับเป็นทรงสามเหลี่ยมจบนะครับแต่ถ้าตัวนี้แต่ถ้าตัวนี้เดินข้ามมาอย่างนี้เราก็ไล่ ไล่ ไล่อ่าอย่างเงี้ยเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ชนะเลยนะครับอันนี้ก็ชนะได้เลย โอเคนี่คือตัวอย่างคร่าวๆเนาะการควบคุมหมากหนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งต่อสองอ่ะทีนี้มาถึง เกมตัวอย่างท้ายกระดานนะครับเกมตัวอย่างท้ายกระดาน พอดีเห็นมีอยู่สองแนวทางการเดินเนาะที่จะนำมาเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างแรกก็จะเป็น สามตัวเรียงพบกับอีปุ้มนะครับตัวนี้ หลายๆท่านอาจจะ พบเจอได้มีสิทธิ์ที่จะพบเจอได้นะครับ สามตัวเรียงพบอีปุ้ม ไม่ต้องขึ้นอย่างนี้ให้ขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อให้บังคับให้เขาเล่นอีปุ้ม อย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างการควบคุมหมากอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ทำได้ดีนะครับ เราไม่ไม่เลือกเล่นสิบ สิบสี่แต่เราเลือกเล่นสองมาหก เพื่อให้ฝั่งอีปุ้ม พังหมากตัวนี้เข้ามาซึ่งเป็นแต้มที่นิยมเดินกันนะครับ ตัวนี้ก็เสมอเนาะแต่ว่าจะไม่นำเสนอนะครับจะนำเสนอแค่ เป็นแต้มยอดฮิตตัวนี้นะครับ ทีนี้ เดินมานี่ ทีนี้เป็นการบังคับหมาก ให้ฝั่งฝั่งคว่ำฝั่งอีปุ้มนะ ไม่เดินไม่สะดวกในการเดินตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนไล่เข้าฮอตเนาะเพราะมานี่ก็จะโดนบีบตัวนี้เข้าฮอตแน่ๆนะครับจำเป็นจะต้องเดินสามสิบไม่ยี่สิบห้านะครับ เราก็ไปส่งนี้นะครับ ทีนี้มีสองกรณีกรณีที่หนึ่งก็คือเขามานี่กับเขามานี่กรณีที่สองนะครับถ้าเขามานี่ปุ๊บ เราไปทรงนี้นะครับเราไปทรงนี้ มีอีกกรณีหนึ่งเป็นกรณีวัดใจก็คือ ถ้าใครใครอยากเสี่ยงเนาะกรณีที่เขามานี่ปุ๊บใครอยากเสี่ยงมานี่ก็ได้นะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะเสมอได้ กรณีอยากเสี่ยงก็คือเสี่ยงว่าให้เขาเดินลองเดินผิดมาทางนี้เราก็ยิงสามได้ อันนี้ ก็ไม่แนะนำนะแต่ครับแต่ว่าเขาถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้เหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ เป็นมือใหม่ที่ไม่รู้ ก็จะเดินหนีเพื่อปลดล็อกแต่แต้มที่ถูกก็คือต้องเดินนี่นะครับโอเค กรณีที่เสี่ยงไม่แนะนำนะครับแต่ว่านานๆทีเอาไปเล่นก็ได้กรณีที่เดินสิบมาสิบสี่แต่กรณีที่ถูกต้องก็คือ ถ้าเขาเดินยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ดให้เราเดินหนึ่งมาห้านะครับ เพื่อที่จะรองรับว่าตัวนี้ไม่สามารถเดินได้นะครับเป็นการบังคับให้เขาเดินแต้มเดียวก็คือตัวตัวนี้นะครับเราก็ไป ตัวนี้เราก็ไปเขาเบียดกินเราก็ไปนะครับ เขาลงมา อ่าเขาลงมาเข้าฮอตไม่ได้เพราะเขาจะโดนสองเนาะ เขาก็ต้องปิดก่อนนะครับพอเขาปิด พอเขาปิดเราก็ไปนะครับเขาลงมาเข้าฮอต ลงมาเข้าฮอตเราก็เข้านะครับเขาลงมานี่ปุ๊บเราก็มาจับกินสองนะครับ จับกินสองทีนี้พอเขาจับกินสองถ้าเขาหลบเขาก็จะโดนกินตัวนี้โดนกินนะครับ ตัวนี้โดนกินฟรีๆมานี่ปุ๊บก็จะโดนกิน อย่างนี้ตัวนี้ก็ชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาเขาปิดอย่างนี้ปุ๊บเราก็เล่นแต้มนี้อ่าตัวนี้เราก็จะชนะไปนะครับ นี่คือตัวอย่างตัวนี้เนาะ ทีนี้ สมมุติว่าเขาไม่ขึ้นยี่สิบห้ามายี่สิบเอ็ด ก็ขึ้น ยี่สิบเจ็ดมายี่สิบสี่เราทำไงเราก็เบียดครับ ไป เบียด ไป อ่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ตัวนี้ก็มานี่ทีนี้เราเราเข้าไม่ได้นะเราเข้าฮอตไม่ได้ ตำแหน่งนี้เราเข้าไม่ได้เลยเราเข้าปุ๊บเขาปลดอย่างนี้เลย เราโดนกินสองนะครับ และ เช่นกันเข้านี่ก็ไม่ได้เพราะเขาจะมานี่ทันทีนะครับเข้าไม่ได้ จังหวะนี้ที่เข้าไม่ได้เราไปนี่นะครับ เขาลงมานี่เราก็เบียด เขาลงมานี่เราก็เบียดไปอีก และเราก็ไปเข้านี่นะครับเราไปเข้านี่ ทีนี้เขาเขาขยับยากแล้วนะครับเขาขยับยากแล้วถ้าเขาขยับมานี่เราปลดนี่ กินสามนะครับ ถ้าเขาขยับมาทางแปดเนาะแต่ถ้าเขาขยับมาทางเจ็ดเราก็ปลดตรงนี้ กินสามเช่นเดิมชนะหมดนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างเกมการควบคุมหมากนะครับ ต่อไปเป็นแต้ม มาตรฐานพบสามตัวเรียง แต้มหนึ่งที่ผมอยากยกตัวอย่างนะครับ มาตรฐานพบสามตัวเรียง แต้มนี้คุณอาจจะเห็นบ่อยเนาะตัวตัวเสมอก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่า วันนี้จะนำตัวที่ ฝั่งสามตัวเรียง เล่นแพ้นะครับ ปึ๊บเล่นแพ้ มานี่ปึ๊บเราเราโยงมานี่ทำท่าว่าจะยิงยิงสองตัวนี้สมมติว่าเขาเดินพลาดอย่างนี้ เราก็ยิงสองไปได้เลยนะครับ อย่างนี้ก็เช่นกันก็แพ้นะครับแต่ทีนี้ เขาเดินผิดจากแต้มแปดไปสิบสองสาเหตุก็คือจากแปดไปสิบสองนะครับแต้มนี้ผิดเพราะแต้มที่ถูกต้องยิงมาอย่างนี้นะครับ แปดมาสิบสองแล้วก็ไปอย่างนี้ทีนี้เขาทำท่ามาจะยิงสามเรา ถ้าเราเผลอเลอเดินอย่างนี้ปุ๊บเขาก็ยิงสามอย่างนี้ได้ อันนี้เราก็มีสิทธิ์พลาดได้เหมือนกันนะครับทั้งๆที่เขาเดินผิด แต่ถ้าเราเดินผิดซ้ำเขา เราก็แพ้ได้เช่นกันเพราะวิธีแก้จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ การควบคุมหมาก วิธีแก้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็ไปอย่างนี้นะครับ เราก็ไปขวางหมากนี้ไว้นะครับทีนี้เขาก็พุ่งขึ้นมา พอเขาพุ่งขึ้นมาเราก็ยิง นี่เป็นการเส้นนะครับนี่คือเป็นการเทคนิคหนึ่งเหมือนกันเส้นก่อนเส้นให้กินก่อนแล้วก็ค่อยโดดล่มนะครับ ตัวนี้แพ้เลยนะครับแพ้เลย มานี่ปุ๊บก็ไปอย่างนี้ ไปไหนก็ได้ไปทั้งยี่สิบสองก็ได้หรือไปยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับ เขาโยนมาไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ต้องเดินมานี่ปุ๊บเราก็ขังทันที อ่ะโอเคนะครับนี่คือแนวทาง อี พี ที่หก หมากฮอสของ สำหรับเด็กนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ก็ดูได้นะครับไม่ไม่ได้ห้ามว่าผู้ใหญ่ดูไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้ผมจะทำวิดีโอให้กับเด็กอยู่ในชุดนี้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ พอสมมาภาควรแล้วก็จะหยุดทำนะครับ ทีนี้ มีทั้งตัวอย่างการควบคุมหมากแล้วก็ มีทั้งตัวอย่างเกม การเดินนะครับวันนี้มีสองรูปให้ชมก็คือ สามตัวเรียงรับมาตรรับอีปุ่มแล้วก็มาตรฐานพบกับสามตัวเรียง รูปแพ้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณครับ